ยอมตายอย่างชาติเสือ สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามมีเรื่องราวจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ในเรื่องยอมตายอย่างชาติเสือ มาฟังกันต่อครับ สำหรับเรื่องมอบตัวนี้นางพินปางมณีแม่ของเสือจำเรียงทราบข่าว ได้มาพบกับพลตำรวจตรีเยื้อนประภาวัฒน์ แล้วก็พอใจกลับไปด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบ ต่อมามีข่าวว่าเสือจำเรียงได้ติดต่อเข้ามายังอัศวินแหวนเพชร กำหนดวันและเวลาพร้อมเงื่อนไขสถานที่พบในการมอบตัวจนเป็นที่พอใจเรียบร้อย ข้อเสนอที่พลตำรวจตรีเยื้อนยื่นให้สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่พ่อแม่และเมียเสือจำเรียงตลอดจนบรรดาญาติพี่น้อง ถึงเวลาแล้วที่เสือจำเรียงจะสลัดคราบเสือเดินออกมารับโทษทันเสียที เพื่อกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีทำมาหากินเยี่ยงคนธรรมดาทั่วไป จึงร่วมด้วยช่วยกันเกลี้ยกล่อมขอให้เสือจำเรียงเห็นแก่แม่ที่อายุมากแล้วอีกทั้งพยายามติดตามข่าวการเคลื่อนไหวแล้วช่วยให้รอดพ้นจากเงื้อมมือตำรวจด้วยความเป็นห่วง สำหรับตัวของเสือจำเรียงเองก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนดีเพราะการดำรงตนเป็นบุคคลนอกกฎหมายไม่ใช่ชีวิตที่สุขสบายเลย ตรงกันข้ามยังสร้างความเดือดร้อนแก่ทุกคน จิตใจส่วนหนึ่งเลยคล้อยตามคำอ้อนวอนของพ่อแม่และเมีย ต่อมาเสือจำเรียงได้ส่งตัวแทนมาติดต่อและกำหนดมอบตัว โดยกำหนดสถานที่นัดพบไว้แห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี พร้อมทั้งเงื่อนไขต้องให้พลตำรวจตรีเยื้อนอัศวินแหวนเพชรเดินทางไปรับด้วยตัวเองในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 เวลา 1 นาฬิกา ในคืนนั้นสำนักงานหนังสือพิมพ์ทุกแห่งได้รับโทรศัพท์ด่วนจากกองปราบ ให้ส่งคนข่าวและช่างภาพไปยังกองปราบโดยด่วนมีข่าวสำคัญ เวลาประมาณ 23 นาฬิกาห้องประชุมชั้นบนกองปราบ 300 ยอด มีผู้สื่อข่าวได้ไปพร้อมกันทุกฉบับโดยมีพลตำรวจตรีเยื้อนประภาวัฒน์และบรรดาอัศวินใหญ่ๆ มีพันตำรวจเอกพันศักดิ์วิเศษภักดี พันตำรวจเอกวิชิตรัตนพานุพันตำรวจเอกประสาทสุนทรวร ผู้กำกับการนนทบุรี พันตำรวจตรีทิพย์รื่นเริง ร้อยตำรวจเอกอิทธิพลเครือใหญ่ ร้อยตำรวจโทเทียวปัทมสิงห์อัศวินสายฟ้าอยู่พร้อมหน้า พลตำรวจตรีเยื้อนผู้อำนวยการปราบขุนโจร5 นัดได้แถลงให้ทราบว่า บัดนี้งานสำคัญที่ผมได้รับมอบหมายมาจะเริ่มแล้ว ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ผมเคยให้สัญญากับพวกคุณแล้วก็ต้องทำตามสัญญา แล้วจะไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวคุณก็รู้ และก็เริ่มอธิบายต่อแต่ผมไม่กล้าสัญญาหรือให้คำรับรองกับพวกคุณได้ว่าจะได้ตัวหรือไม่ แต่เราได้รับรายงานจากสายว่าอยู่แน่เท่านั้น ถ้าหากพลาดอีกครั้งก็อย่าหาว่าผมโกหกนะ จากนั้นพันตำรวจเอกวิชิตก็ทำหน้าที่บรรยายเรื่องที่จะยกกำลังออกไปทำงานปราบขุนโจร5 นัดในเช้าวันรุ่งขึ้นเพราะเราได้รับรายงานจากสายที่ส่งไปว่าขณะนี้ขุนโจร5 นัดชำหรือจำเรียงปางมณีได้หลบตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่งในท้องที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีกำลังของเราเตรียมไว้พร้อมแล้วแต่ยังรอผลจากสายให้แน่ชัดอีกครั้งเวลาประมาณเที่ยงคืนถ้าพวกคุณจะไปกับผมก็ได้แต่ขอห้ามไม่ให้ไปกับกองกำลัง แต่จะจัดเรือเร็วให้เป็นพิเศษ1 ลำ ไว้ที่จังหวัดนนทบุรีผมจะจัดตำรวจให้พาพวกคุณไปหลังจากผมได้ส่งกำลังล่วงหน้าไปแล้ว1 ชั่วโมง เมื่อพวกหนังสือพิมพ์พากันขออาสาไปพร้อมกับกองกำลังเช่นที่เคยปฏิบัติมา พันตำรวจเอกวิชิตกล่าวว่ามันลำบากมากและก็ยังไม่แน่ใจว่าจะพบตัวหรือไม่ กับเกรงว่าพวกหนังสือพิมพ์จะไม่ปลอดภัยถ้ามีการยิงต่อสู้กันขึ้น ผมวางกำลังไว้เป็นระยะระยะส่งข่าวด้วยวิทยุสนามถ้าทางกองกำลังส่งข่าวพบตัวคุณกับผมก็จะเดินทางไปพร้อมกันทีเดียว เมื่อไม่มีทางจะไปกับกองกำลังหน่วยบุกได้พวกเราก็ยอมละและก็ได้ออกเดินทางจากกองปราบมุ่งสู่จังหวัดนนทบุรี ขณะที่กำลังตำรวจทั้งหมดเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีไปยังตลาดบางบัวทองตอนเช้ามืด ปรากฏว่าสายลับได้กลับมาแจ้งตำรวจทางเมืองนนทบุรีว่า เสือจำเรียงได้เกิดเปลี่ยนใจและเตลิดออกจากบ้าน แล้วแวกตลาดบางบัวทองไปแล้วก่อนหน้านัดหมาย4 ชั่วโมง นับเป็นครั้งแรกที่แผนจับเป็นเสือจำเรียงต้องคว้าน้ำเหลว พันตำรวจโทประสาทผู้กำกับการจังหวัดนนทบุรีเจ้าของท้องที่เปิดเผยว่า เนื่องจากเสือจำเรียงกำลังวิตกในกำลังตำรวจที่ไปกันอย่างมากมาย ส่วนมอบตัวหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับ แต่เท่าที่รับรู้ไปปราบปรามกันจริงๆ ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการติดต่อทางคุณเยื้อน ถ้าหลบอยู่ท้องที่บางบัวทองจริงต้องเสร็จแน่เพราะจากการเรียกตัวร้อยตำรวจเอกจำลองผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองมาก็ได้ความว่าบ้านที่ว่านั้นไม่มีลักษณะตรงกับคนที่มาติดต่อ ความเลื่อนลอยนี่เองเลยไม่ได้บุกกัน ฝ่ายเสือจำเรียงยังมีสิ่งที่ติดค้างอยู่ในส่วนลึกของจิตใจนั่นก็คือแรงพยาบาทที่มีต่อคู่อาฆาตยังไม่ได้สะสาง เพราะใครทำให้เขาโกรธ มันผู้นั้นจะต้องได้รับผลตอบแทนกลับไป10 เท่าตัว จึงได้บอกกับพ่อแม่และเมียว่าฉันตัดสินใจใหม่แล้วไม่ขอมอบตัวให้กับตำรวจแต่จะขอเวลา3 ปีเพื่อคิดบัญชีกับผู้ที่ทรยศและต้องการลองดีกับฉันทุกคน คู่อาฆาตที่เขาหมายมั่นไว้คือผู้ที่เป็นสายให้ตำรวจ รวมทั้งผู้ที่ลงทุนปลอมตัวเป็นคนขายยากรรมกรขุดดิน ผู้ทรงศีล ไม่ต้องห่วงฉันจะกลับมาอีกแต่จะกลับมาเมื่อไหร่นั้นไว้ฉันมาที่บ้านแล้วจะรู้กันเอง พ่อแม่และเมียพยายามอ้อนวอนให้มอบตัวกับตำรวจแต่ขุนโจร5 นัดกลับหัวเราะอย่างเคร่งเครียดผู้ใหญ่อาจจะช่วยฉันได้จริงแต่พอลับหลังผู้ใหญ่ผู้น้อยจะทำยังไงกับฉันก็คิดดูเอาเองก็แล้วกัน ชีวิตในคุก6 ปีฉันขยาดแล้วขี้เกียจต้องไปควานข้าวกินในน้ำอีก เมื่อเสือร้ายให้เหตุผลอีกครั้งและยืนกระต่ายขาเดียวที่จะต่อสู้กับกฎหมายต่อไป นายอุ่นผู้เป็นพ่อนั่งอัดบุหรี่ใบจากฟังอยู่ตลอดเวลาจนสุดท้ายได้ขว้างก้นบุหรี่ทิ้งและพูดขึ้นว่า เอาละเมื่อแกไม่เชื่อก็ตามใจลูกคนเดียวพ่อก็ขอตัดได้ ระวังตัวให้ดีก็แล้วกันอย่าให้เพลียงพล้ำเขาได้ นายจำเรียงก้มลงกราบพ่อผู้บังเกิดเกล้าที่นั่งน้ำตาไหล จากนั้นก็หันหลังกลับแล้วแม่ก็เอื้อมมือไปจับไหล่เมียของเขาทั้งสองบีบเบาๆ ขอให้ช่วยพ่อแม่ที่นี่อย่าไปไหนเป็นอันขาดแม้พี่จะเป็นอะไรไปสำคัญที่สุดอย่าให้ใครมารังแกลูกของเราได้ ทุกคนในครอบครัวปางมณีใจหายและสถานเมื่อเสือจำเรียงลุกขึ้นยืนร่างล่ำสันของเขาสะพายปืนบาเรตต้าที่ยึดได้จากตำรวจที่เข็มขัดซึ่งร้อยลูกกระสุนปืนโดยรอบมีปืนสั้นค้อน9 มม.ประจำตัวคาดอยู่แววตาขุนโจรที่เต็มไปด้วยความอาลัยและห่วงใย ชั่วพริบตาเสือจำเรียงที่มีแววตาเสื่องซึมกลายเป็นรุ่งโรจน์น่ากลัวใบหน้าเปลี่ยนเป็นสดใสแล้วหันไปดูพ่อแม่และเมียกับลูก พร้อมทั้งน้องๆทีละคนคล้ายกับจะจดจำใบหน้าเหล่านั้นไว้ให้ขึ้นใจอีกครั้ง พร้อมกับยกมือไหว้ไปรอบๆลาทุกๆคนวันหน้าถ้ามีโอกาสฉันจะมาเยี่ยมใหม่ แม่ขอให้มั่นใจว่าฉันจะไม่ยอมให้ตำรวจจับฉันได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือตายถ้าฉันจนมุมจริงๆฉันจะอมปากกระบอกปืนของฉันตายเองจำกันไว้ให้ดี พูดเท่านี้ขุนโจร5 นัดก็หันหลังกลับและเดินอ้าวอ้าวหายลับไปในความมืดของสวนท้ายบ้าน โดยมิได้หันหลังกลับหรือเอี้ยวหน้ากลับมาดูทางเดินแม้แต่นิดเดียว ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ขอมอบพระคาถามหาจังงัง นะหิจังงังนะบังตังนะบังจิตตัง นะโมหิจังงังโมบังตัง โมบังจิตตังโม พุทหิจังงัง พุทหิจังงัง พุทบังตัง พุทบังจิตตังพุทธาหิจังงังทาบังตังทาบังจิตตังทายะหิจังงัง ยะบังตังยะบังจิตตังยะ พระคาถานี้ภาวนาไว้เป็นมหาจังงังอย่างประเสริฐศัตรูมิอาจจะทำร้ายเราได้เลย อ้าปากมิออกยกมือยกเท้ามิขึ้นแล พระคาถานี้ของพระอาจารย์มีผู้เฒ่าแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกได้บริกรรมพาลูกหลานบังตาพวกพม่าข้าศึกออกมาได้ ขอขอบคุณนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวและสำหรับท่านผู้ติดตามขอให้โชคดีมีความสุขและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดเรื่องในตอนต่อไปโชคดีสวัสดีครับ